การเรียนรู้จริงๆนั้น คือได้สอนตนเอง แก้ไขตนเอง มีสติมองตน ได้แก้ขณะที่ผิดทันที ผิดทีไร ได้แก้ทีนั้น หลงทีไร แก้ทุกที ก็จะได้บทเรียนที่มีค่ามาก หลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโน
การปฏิบัติธรรม ก็คือการมารู้จักตัวเรา มาสอนตัวเรา เพื่อความเข้าใจตัวเรา ก็ทำให้เกิดปัญญา เข้าใจชีวิต เข้าใจคนอื่นเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราได้พบได้เห็นมันเป็นความรู้ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรมก็เพื่อตรงเนี้ยเพื่อเรามีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตนำพาชีวิตของเราเนี่ยไปสู่ความพ้นทุกข์การจะสอนตัวเราได้นั้น ก็ต้องมีเครื่องมือในการสอน ก็อาศัยความเพียร การมีสติ การมีความเข้มแข็งอดทน มิฉะนั้นเราก็จะไม่รู้จักตัวเรา เราจะสังเกตดูได้ว่า พระอริยเจ้า ท่านที่เป็นพระอรหันต์หรือผู้ที่บรรลุธรรมเมื่อสมัยพุทธกาลเนี่ย ก็ล้วนแต่จะต้องผ่านการปฏิบัติ ฟังธรรมแล้วก็นำเอามาปฏิบัติ ก็เพื่อแก้ปัญหาตัวท่านเอง บางทีมีพระอรหันต์บางรูป ท่านก็ฟังธรรมแล้ว พิจารณาตามธรรมะ ก็ทำให้บรรลุธรรมในขณะที่ฟังธรรมเลยก็ได้ อันนี้ก็มีเหตุเห็นอยู่ อันนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่มีบารมีพร้อมแล้วคือมีความพร้อมที่จะบรรลุธรรม คือสั่งสมบารมีมามาก ก็เหมือนอย่างกับบัวเนี่ย ใกล้จะบานแล้ว พอได้รับแสงอาทิตย์ ก็บานขึ้นมาทันที มีนะในสมัยพุทธกาลก็มี ส่วนบางรูปบางองค์เป็นพระอรหันต์เพียงแค่ฟังธรรมะ ก็ยังไม่บรรลุธรรมก็มี ฟังแล้วพิจารณาแล้วก็ยังไม่บรรลุธรรม ก็ต้องนำเอาธรรมะนั้นมาปฏิบัติมาสร้างความเพียร มาเจริญสติ เดินจงกรม จนส้นเท้าแตก บางทีปฏิบัติตั้งแต่หัวค่ำยันสว่าง จนเกือบจะสว่างจึงจะบรรลุธรรมก็มี บางรูปบางองค์ก็มีความเพียรมาก นิวรณ์เข้าครอบงำนั่งหลับสับประงกนี่ก็มีมากก็มีเหมือนกันในสมัยพุทธกาลใช่ไหมพอสุดท้ายก็บรรลุธรรมได้ ก็ต้องอาศัยความเพียร อาศัยผ่านการปฏิบัติเท่านั้น ฟังธรรมแล้วจะมาคิดนึกเอา มันก็เพียงแต่เข้าใจธรรมะ แต่จิตก็ยังไม่เข้าถึงธรรม ไม่เข้าถึงธรรมแสดงว่าไม่เข้าถึงตัวเราเอง ก็จะบรรลุธรรมไม่ได้ ต้องผ่านการปฏิบัติทั้งนั้นส่วนมาก และยิ่งมาสมัยนี้เนี่ย ครูบาอาจารย์สมัยนี้ ก็ต้องมีความเพียร มุ่งมั่น ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ เพียงแค่ฟังอย่างเดียวเนี่ย ยังไม่เพียงพอ ต้องผ่านการปฏิบัติด้วย ลองสังเกตดูตัวเราเถอะ เราท่านนี่แหละก็ฟังธรรมกันมามากแล้ว ฟังธรรมะจากครูบาอาจารย์ ท่านนั้นท่านนี้ แล้วเราก็มาพิจารณาตาม เราก็รู้ว่า ท่านสอนให้เราละกิเลส ความโลภไม่ดีนะ ความโกรธไม่ดีนะ ความหลงไม่ดีนะแต่เรามีความโลภความโกรธความหลงขึ้นมาในจิตใจเนี่ยเราต้องเป็นทุกข์ใจเราจะเป็นทุกข์ทันทีเลย ทุกท่านก็ทราบดี แต่ทำไมเวลาเรากระทบอารมณ์ทีไรแล้ว เราก็ต้องโลภต้องโกรธต้องหลงทุกทีไปทั้งที่รู้นะว่ามันทำให้เราเป็นทุกข์แต่เราก็ต้องยึดมั่นถือมั่นในกิเลสให้เป็นทุกข์จนได้ อันนี้เรารู้เพียงแค่ ฟังเอาจำเอา คิดเอา ก็ยังละกิเลสไม่ได้ หรือบางครั้งเราก็ ฟังธรรมะครูบาอาจารย์สอนว่า ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ อุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นเนี่ยเป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์ เราก็ยังปล่อยวางขันธ์ห้าไม่ได้ที่ท่านบอกว่าโดยย่อแล้ว อุปาทานในขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์เนี่ย แล้วเราก็ทราบดี ฟังมาบ่อยท่องเองด้วยคิดนึกเอง แต่เราก็ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ คือเวลาที่เรา คิดพิจารณาธรรมะเนี่ย ใจเราเนี่ยยังไม่ได้กระทบอารมณ์อะไร กำลังเพลินไปกับการคิดนึกจิตมันก็ยังไม่มีอารมณ์มากระทบที่รุนแรง ก็ยังพอจะมีสติมีสมาธิอยู่ แต่พอเราเผลอสติไปเนี่ย เราก็ไม่ได้คิดถึงการปฏิบัติไม่ได้คิดถึง การปล่อยวาง พออารมณ์มากระทบปั๊บจิตเราก็ไปกับกิเลสเลย พอจิตเราไปกับกิเลสไปแล้วเราขาดสติมันก็ไม่สามารถจะละกิเลสได้ ก็จะปล่อยวางกิเลสไม่ได้ ก็ยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยู่เดียว เราเพียงแค่คิดนึกเนี่ยยังไม่เพียงพอหรอก ผมเองก็เคยนะ สมัยที่ชอบอ่านหนังสือธรรมะ ชอบมากคือ หนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาส ชอบอ่านโดยเฉพาะเรื่อง สุญญตา สุญญตาแปลว่าความว่าง โอ้อ่านทีไรในใจเรานี่มันว่างทุกที ว่างจากความโลภว่างจากความโกรธว่างจากความหลง ว่างจากตัวตน คิดเอาเนี่ยโอ้มันก็ว่างได้นะ ขณะคิดเนี่ยจิตมันก็ว่าง เพลินไปตามความคิดที่มันว่างว่างว่าง แต่ว่าความคิดนี่มันไม่เที่ยงหรอก บางทีมันก็เผลอขาดสติไปคิดเรื่องอื่นที่นอกจากความว่าง ทั้งนั้นที่คิดแล้วว่าอ๋อถ้ามีอารมณ์มากระทบเนี่ยเราจะปัดออกไป มีกิเลสความโลภมากระทบจะปัดความโลภออกไป พอความโกรธมากระทบก็จะปัดออกไป จะปัดออกไปเหมือนอย่างกับเราถือไม้กวาดไว้อันหนึ่ง เวลามีสิ่งสกปรกมาแล้วก็กวาดมันออกไปกวาดมันออกไป ก็คิดอยู่เลยว่าเราจะปัดอารมณ์ออกไป ปัดตัวตนออกไป ให้ความคิดมันไม่เที่ยง ขณะคิด จิตมันก็จะว่างได้เหมือนกันด้วยความคิดแต่พอเวลามีอารมณ์มากระทบ เราเผลอสติแค่ความหงุดหงิดความขุ่นเคืองใจมากระทบเนี่ย มันไม่มีสติจิตมันก็ฉุนกึกขึ้นมาเลย ไอ้ความคิดที่จะปัดออกเนี่ยมันไม่มีละ มันก็ไหลไปตามอารมณ์ปัดไม่ออกล้างไม่ออก พยายามคิดเท่าไหร่มันก็ความคิดที่จะปัดออกมันไม่มีหรอกมันไม่มีสติที่จะปล่อยวางอารมณ์เหล่านั้น ขาดสติมันก็ไม่มีปัญญามาช่วย มันปัดไม่ออกมันก็ยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์นั้นนะ เพราะเป็นตัวเราของเรา เวลามันเกิดความโกรธคิดให้มันหายโกรธให้ปล่อยวางความโกรธ ยิ่งคิดมันก็ยิ่งโกรธโอ้โทสะเกิดขึ้น มันไม่ว่างแล้วมันวุ่นวายแล้ว ตอนที่ไม่มีอารมณ์มากระทบโอ้มันก็ดูจะว่างอยู่แต่พอมีอารมณ์มากระทบขาดสติ จิตมันก็เลยวุ่นวายไปมันก็เป็นทุกข์ก็เลยรู้ว่าอ๋อนี่ แค่เราคิดนึกเนี่ยมันไม่ว่างนะ อย่างน้อยมันก็มีความคิดทำให้จิตมันไม่ว่าง มันเป็นเพราะอะไรเพราะว่า เราเองเนี่ยจิตใจของเราเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับสภาวะ ของความว่างที่แท้จริง ไม่ได้สัมผัสกับความทุกข์ เราคิดเอา เราไม่ได้เห็นทุกข์เห็นโทษของอารมณ์ที่มากระทบ ไม่ได้เห็นทุกข์เห็นโทษของความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน ไม่ได้เห็นไม่ได้สัมผัสกับสภาวะที่ กิเลสเขาครอบงำไม่ได้สัมผัสกับสภาวะที่เรายึดมั่นถือมั่น มันก็ยังไม่จริง ก็ต้องเป็นทุกข์ไปไม่ได้พบกับสภาวะจริงๆ ถ้าเราไม่ได้เห็นทุกข์เห็นโทษของสิ่งใดก็ตาม เราก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่น จนกว่าเราจะมีสติมีปัญญาเห็นทุกข์เห็นโทษของกิเลสของความยึดมั่นถือมั่น เราก็จะมีความเบื่อหน่ายเบื่อหน่ายในทุกข์ มันก็จะปล่อยวางไปเอง ไม่อย่างกับเรา รู้ว่าไฟนี่มันร้อน แค่เพียงรู้บางทีเราอาจจะจับก็ได้นะแต่ถ้าลองจับแล้วโอ้มันร้อนจริงๆต่อไปเราก็ไม่จับไฟนี่อีกแล้วโอ้มันร้อนจริงๆเราก็จะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง การปฏิบัติธรรม ก็คือการได้มาสัมผัส สัมผัสรู้ไม่ใช่คิดรู้เอา สัมผัสกับสภาวะจริงๆโดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติเนี่ย การเจริญสติเนี่ยเท่ากับเป็น เครื่องมือสัมผัสชีวิตที่จำเป็นสำหรับนักปฏิบัติทุกคน ตามหลักสติปัฏฐานท่านก็กล่าวไว้ว่าให้เรามีความเพียร มีสติมีสัมปชัญญะ ถอนความพอใจไม่พอใจในโลกออกเสียได้ คือยังไงก็ต้องมีสติมีความเพียรในการเจริญสติ และมีความเพียรในการสร้างสติ เราจะได้สัมผัสกับสภาวะจริงๆ ของกิเลสของความทุกข์ โดยเฉพาะเรื่องการเจริญสติเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ เป็นการสอนตัวเองเป็นการเฝ้าดูกายเฝ้าดูใจคือเฝ้าดูตัวเอง ถ้าเราไม่คอยเฝ้าดูเนี่ย เราจะหลงนะหลงไปดูข้างนอกแล้วเราเคยชินกับการดูข้างนอกซะด้วย จับตาดูคนนู้นคนนี้จับผิดคนนู้นคนนี้สนใจแต่เรื่องนอกตัวเนี่ย ยิ่งไปสนใจข้างนอกมากๆเนี่ยใจเราก็เป็นทุกข์แหละเพราะเราห่างจากตัวเราไม่ได้แก้ปัญหาตัวเราเอง การเจริญสติเนี่ยเป็นการกลับมาดูตัวเรา ดูจิตดูใจของเรา จะได้สัมผัสกับสภาวะจริงๆที่เกิดขึ้นในใจเรา อย่างเช่นเวลาเราเกิดความโลภความอยากได้ เกิดความพอใจเกิดความรักเราสังเกตดูเถอะไปเดี๋ยวอารมณ์เหล่านี้จะแสดงอาการที่มันพองตัวฟู อาการของจิตออกอาการแล้ว ฟู แล้วก็มีอาการกระตือรือร้น อยากจะได้ ถ้ามองในตาจะว้าวนะ คือความอยากได้คืออาการแสดงออกทางใจ แล้วก็ออกมาทางกายทางวาจาด้วยซ้ำไป แต่การเจริญสติเนี่ยเป็นการเห็นสภาวะ ที่เกิดขึ้นกับใจจริงๆว่ามันมีอาการฟูฟูมันมีอาการดิ้นรน กระวนกระวายใจ เหน็ดเหนื่อยใจ จิตไม่ปกติแล้ว <laughs> มันมีทุกข์ปรากฏแล้วตอนนั้นนะทุกข์ของจิตที่มันไปรับอารมณ์แล้วเราขาดสติอารมณ์พอใจ ที่เป็นกิเลสเนี่ยสัมผัสกับสภาวะจริงๆเลย หรือบางทีเราก็กระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจเป็นความโกรธเป็นความหงุดหงิดไม่ถูกใจเนี่ย เราสังเกตดูเถอะจิตใจเราจะมีอาการออกมาเลย เป็นสภาวะออกมาว่า มีอาการร้อนรน อึดอัดแน่นหน้าอกใบหน้านี่ร้อนเผาเนี่ยคืออาการโกรธตาแดง หูแดง ปากสั่นจิตใจจะไม่ปกติแล้ว มันจะเหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายใจไม่ปกติเนี่ยทุกข์ปรากฏขึ้นที่ใจแล้ว แล้วมันก็จะค่อยๆจางคลายไปถ้าเราเฝ้าดูอยู่นะมันจะจางคลายมันก็ไม่เที่ยงอ่ะ แล้วมันก็หายไปมันไม่ใช่ตัวตนมันไม่มีตัวไม่มีตนที่แท้จริงหรอกแม้แต่ความโกรธถ้าเฝ้าดูอย่างเงี้ยเท่ากับได้สัมผัสกับสภาวะจริงๆเราก็จะปล่อยวางมันได้ อารมณ์พอใจก็ดีไม่พอใจก็ดีเนี่ยมันมีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากันที่ตรงไหน ถ้าเรามีสติรู้นะก็คือมันทำให้ใจเราเนี่ยต้องเหน็ดเหนื่อยกระวนกระวาย ไม่ปกติ มันก็เป็นทุกข์อะค่าเท่ากันคือเป็นทุกข์ เหน็ดเหนื่อยกระวนกระวายไม่ปกติเป็นทุกข์แหละ แล้วก็มีค่าเท่ากันก็คือว่า ค่อยๆจางคลายไปมันไม่คงที่ ทุกข์นี่มันก็ไม่คงที่นะค่อยๆเปลี่ยนแปลง บางทีมันก็จะมากขึ้นดีก็จะลดลงถ้าเรามีสติรู้อยู่ดูอยู่เห็นอยู่มันก็จะค่อยๆจางคลายแล้วมันก็ดับไปผลสุดท้ายก็ไม่มีตัวตนอยู่จริงนะแม้แต่ความพอใจหรือไม่พอใจ สติผู้รู้เองเนี่ยมันก็ดับไปด้วยธรรมะทั้งหลายเนี่ยมันไม่เที่ยง มันเกิดมันดับ ความหมายมีแค่นี้ถ้าเรามีสติรู้อยู่ เราจะได้สัมผัสกับสภาวะ ของความไม่เที่ยง ของความเป็นทุกข์ของความปราศจากตัวตน ได้สัมผัสจริงๆเราก็จะเบื่อหน่ายในทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางได้ในที่สุด คิดเอาเนี่ยมันไม่ได้แล้วมันต้องสัมผัสเอา คิดรู้เนี่ยมันยังไม่ใช่ของจริง ต้องสัมผัสรู้ที่เป็นของจริงกว่า เราสังเกตดูได้เลยว่ามันไม่จริงอย่างไรความคิด แต่ความรู้สึกนี่มันจริงอย่างไร ท่านผู้ฟังเคยถูกฉีดยาไหม ถูกฉีดยาเนี่ยมันรู้สึกนะ เราคิดว่าเจ็บ หรือเรารู้สึกว่าเจ็บมันต่างกันนะคิดว่าเจ็บเนี่ยอย่างหนึ่งรู้สึกว่าเจ็บอย่างหนึ่ง พอเรารู้ว่า เราต้องถูกฉีดยาเนี่ย เราคิดละ มันจะคิดว่าเจ็บอย่างนั้นเจ็บอย่างนี้มีความกังวลมีความกลัวนั่นเป็นความคิดคิดว่าเจ็บแต่เวลาพยาบาลมาเข็มจิ้มลงไปในเนื้อเราปึ๊กเราสะดุ้งเฮือก นั่นแหละคือรู้สึกว่าเจ็บใช่ไหมอันนี้คือสัมผัสรู้เพราะฉะนั้นคิดว่าเจ็บยังไม่จริง เท่ากับรู้สึกว่าเจ็บการปฏิบัติเนี่ยต้องมาลงตรงนี้ ต้องมาลงตรงที่ความรู้สึกล้วนๆ เพราะฉะนั้นการเจริญสติเนี่ยเป็นการสร้างเครื่องมือสัมผัสรู้ สร้างเครื่องมือสำหรับดำเนินชีวิตของเรา สร้างสัมผัสชีวิตที่จำเป็น สำหรับนักปฏิบัติทุกๆคนจะได้สัมผัสกับสภาวะจริงๆที่เรียกว่า ปัจจัตตัง